ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากวางรูปแบบรอบคฤหาสน์ชิงสุยรู้สึกโล่งใจมากยิ่งขึ้นชายชราจากนิกายกระบี่อรหันต์กลับไปแล้วแต่พวกเขาจะไม่ยอมเลิกราง่ายๆแน่ส่วนนิกายทวารอสูรฝีมือต่อสู้กับนิกายพุทธองค์ทองคำได้อย่างสูสี ดังนั้นชิงสุยจึงไม่ค่อยห่วงเรื่องความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขา และสักวันชิงสุยอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาด้วย นิกายกระบี่อรหันต์ นิกายกระบี่อรหันต์ตั้งอยู่บนเทือกเขาแห่งอรหันต์ซึ่งเป็นเทือกเขาที่มีความโดดเด่นเพราะมีรูปปั้นมากมายที่งดงามอย่างเป็นธรรมชาติกลายเป็นภาพแห่งพุทธองค์ หากพูดถึงเทือกเขานี้ ก็ย่อมนึกถึงจิตรกรรมภาพพระพุทธองค์เหมือนกับการพูดถึงกระบี่ที่ฝังอยู่บนดินอีกทั้งรูปปั้นนั้นงดงามจนดูน่ามหัศจรรย์มากนิกายกระบี่อรหันต์เป็นหนึ่งใน9นิกายที่แยกมาจากนิกายพุทธองค์ทองคำซึ่งตั้งอยู่บน เทือกเขาแห่งอรหันต์นิกายพุทธองค์ทองคำจะตั้งอยู่ตรงกลางในขณะที่อีก9นิกายอื่นๆนั้นรายล้อมอยู่รอบๆและนิกายกระบี่อรหันต์ก็ตั้งอยู่ท่ามกลางหนึ่งใน9นิกายที่อยู่รอบๆนิกายพุทธองค์ทองคำซึ่งเป็นนิกายหลักนั้นสร้างโดยผู้อาวุโสจาก9นิกายสมาชิกปกติในนิกายหลักนั้นคือผู้อาวุโสระดับสูงมีพลังเหนือกว่าประมุขที่ดูแลนิกายย่อยๆเสียด้วยซ้ำในขณะที่9นิกายอื่นๆนั้นมีประมุขคอยดูแล ซึ่งข้อมูลนี้ชิงสุยได้ยินมาจากชายชราจากนิกายทวารอสูรและนิกายพุทธองค์ทองคำเป็นแค่หนึ่งในนิกายย่อยจาก9นิกายของนิกายพุทธองค์ทองคำประมุขใหญ่แห่งนิกายพุทธองค์ทองคำนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับประมุขของทั้ง9นิกายแห่งนิกายพุทธองค์ทองคำซึ่งทั้ง9นิกายนั้นล้วนมีสมาชิกเป็นผู้ฝึกตนที่เก่งกาจ และประมุขแต่ละนิกายนั้นก็พยายามตักตวงผลประโยชน์ให้แก่นิกายตน โดยปกติพวกเขาจะไม่ข้องเกี่ยวซึ่งกันและกัน เว้นแต่สถานการณ์ขับขันเท่านั้น กลุ่มผู้อาวุโสจะรวมตัวเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดี และจะมีเพียงตัวแทนผู้อาวุโสจากนิกายต่างๆจะร่วมปรึกษาหารือกันในแต่ละเรื่อง การคัดเลือกผู้อาวุโสสูงสุดจะขึ้นอยู่กับพลังและสติปัญญาของตัวแทน โดยสามารถเลือกประมุขหนึ่งคนจาก9นิกาย หรือก็คือคนที่มีพลังสูงสุดดังนั้นสาวกจากนิกายทั้ง9จึงฝันอยากจะเป็นผู้อาวุโสสูงสุดแห่งนิกายพุทธองค์ทองคำเพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ให้นิกายตนในตอนนั้นเอง ชายสองคนก็ได้ปรากฏตัวในห้องโถงหลักแห่งนิกายกระบี่อรหันต์หนึ่งในนั้นมีใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษและทั้งสองคือผู้อาวุโสที่รับหน้าที่ติดตามชิงสุยนั่นเองทว่าทั้งสองต้องหนีกลับมาที่ นิกายกระบี่อรหันต์เสียก่อนมีคนจำนวนไม่มากที่ห้องโถงหลักนอกจากชายชราทั้งสองยังมีชายผู้ใส่เสื้อคลุมผ้าไหมสีเหลืองผู้เป็นประมุขและเขากำลังนั่งอยู่ในท่าใช้สมาธิและข้างๆประมุขก็มีชายชราอีกคนยืนอยู่ ท่าทางของดูธรรมดาไม่โดดเด่นเหมือนกับชายชราในชุดคลุมสีเหลืองนี่หมายความว่าอย่างไรประมุขมองชายชราทั้งสองถามเพราะหนึ่งในชายชราบาดเจ็บในขณะที่อีกคนสบายดีม่านพลังของเขาพร่ามัวและดูไม่เสถียร ท่านประมุขเจ้าเด็กนั่นไม่ยอมทำตามพวกเราที่สำคัญเจ้าสัตว์อสูรตัวนั้นยังแข็งแกร่งมากพวกเราเอาชนะมันไม่ได้ชายชราที่ไม่บาดเจ็บอธิบายด้วยเสียงทุ้มต่ำเจ้าทั้งสองถือว่าเป็นผู้แข็งแกร่งในห้ามหาทวีป แต่เจ้าไม่สามารถเอาชนะสัตว์อสูรของเจ้าหนุ่มนั้นได้งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นสัตว์อสูรของเจ้านั่นก็คงมีพลังเหนือ10,000 ดารางั้นสิ แต่มันน่าจะปล่อยพลังได้เพียง 5,500 ดาราเท่ากับว่าเจ้าทั้งสองก็ต้องสู้มันได้สิประมุขนิกายกล่าวช้าๆด้วยน้ำเสียงนิ่งๆท่านประมุขเจ้าสัตว์อสูรนั่นสามารถลดพลังพวกเราลง 10% พวกเราปล่อยพลังได้น้อยกว่า 4,400 ดาราหนึ่งในชายชราอธิบายด้วยเสียงสั่นเทาลดพลังลง 10% อย่างนั้นหรือถ้าเช่นนั้นก็เท่ากับว่าเขาใช้ลูกไม้สกปรกกับพวกเจ้า นี่มันคิดว่าจะสามารถเอาชนะพวกเราได้ด้วยสัตว์อสูรที่ลดพลังได้อย่างนั้นหรอประมุขนิกายขมวดคิ้วใบหน้าของเขาแสดงท่าทีดูถูกพอแล้วพวกเจ้าไปได้ไปรักษาตัวซะขอบคุณท่านประมุข ชายชราทั้งสองออกจากห้องไปท่านคิดว่าอย่างไรอย่างไรประมุขนิกายลุกขึ้นยืนและหันไปถามชายชราข้างกายเขาด้วยท่าทีเสียงเคารพดูเหมือนว่าชายผู้นั้นจะไม่กลัวนิกายกระบี่อรหันต์ของพวกเรา ท่านคิดว่าเจ้าหนุ่มผู้ครอบครองสัตว์อสูรที่มีพลังมากมายจะโง่พอ ยอมที่จะใช้สัตว์อสูรเพียงตัวเดียวมาต่อสู้กับพวกเรางั้นหรือชายชราถามด้วยท่าทีใจเย็นข้ารู้ นั่นหมายความว่านิกายทวารอสูรอยากทำให้พวกเราเสียหน้ามากขนาดนั้นเชียวหรือประมุขนิกายถามอย่างฉงนทำไมนิกายทวารอสูรอยากสร้างสงครามโดยใช้เจ้าเด็กหนุ่มนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหนุ่มคนนั้นนะสิชายชราหรือผู้ที่ถูกเรียกว่าลุงสามลืมตาขึ้นอย่างช้าๆดวงตาของเขาใสราวกับลำธารลุงสามพวกเราจะปล่อยให้ลูกของเผิงเอ๋อและโม หงหลัวใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปนิกายย่อยอื่นๆของนิกายพุทธองค์ทองคำคงไม่ยอมแน่ ประมุขนิกายส่ายหน้าด้วยท่าทีราวกับว่าไม่เชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเวลากว่า30 ปี เขาคิดว่าทุกอย่างจะจบลงหลังจากลูกชายของเขาตัดความสัมพันธ์กับนิกายทวารอสูร แต่เขาไม่คิดว่าทั้งสองจะมีลูกด้วยกันและเด็กคนนั้นยังกลับมาแก้แค้นนิกายกระบี่อรหันต์อีกด้วย ดังนั้นเขาจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่ ถ้านิกายย่อยอื่นๆไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปแน่แล้วทำไมเราถึงไม่ให้นิกายย่อยอื่นๆจัดการเรื่องนี้เสียละ ท่านคิดว่า พวกเขาจะยอมงั้นเหรอ ประมุขนิกายจ้องมองลุงสามของเขา หากนางเป็นลูกของเผิงเอ๋อ ข้าก็เข้าใจได้ว่าทำไมท่านจึงลำบากใจที่จะลงมือจัดการเรื่องนี้ ดังนั้นก็ให้นิกายย่อยอื่นๆหรือผู้อาวุโสลงมือทำเสียเถอะ เรื่องนี้เกี่ยวกับชื่อเสียงของนิกายพุทธองค์ทองคำ ดังนั้นพวกเขาต้องยอมร่วมมือแน่ๆ หลังจากพูดจบเขาหลับตาลงและเดินออกจากห้องโถงหลักในเวลาเดียวกันที่สนามหญ้าของนิกายกระบี่อรหันต์ชายคนหนึ่งซึ่งสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาลกำลังฝึกกระบี่อยู่ เขาเป็นชายวัยกลางคนหน้าตาหล่อเหลา ทั้งยังมีคิ้วตรงเข้มและดวงตาสดใส แต่ท่าทางของเขานั้นแฝงไปด้วยความเศร้าสร้อย30 ปีก่อนเขามาที่นี้เพื่อฝึกฝนและเพื่อควบคุมจิตใจและความต้องการของเขายังคงทำเช่นนั้นในฐานะผู้ทรงศีลเช่นกับสาวกคืนอื่นๆในนิกายพุทธองค์ทองคำเขาพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อลืมอดีตตลอด 30 ปีที่ผ่านมาเขาเคยรู้สึกเหมือนชีวิตไร้อิสระแต่เมื่อโตขึ้นเขาเริ่มเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเขาไม่ได้ต้องการให้ตระกูลเห่าหยุนต้องลำบากเพราะเขา ดังนั้นเขาจึงอยากแบกรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยตัวเขา ชายผู้นี้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกจิตวิญญาณและฝึกการไหลของพลังปราณทั้งหมดเขาเคยรักผู้หญิงคนหนึ่งจนสุดหัวใจ แม้ความรักที่ทั้งสองมีให้กันนั้นจะต้องจบลงอย่างรวดเร็ว แต่เขาไม่เคยรักหญิงคนอื่นอีกเลย และเมื่อ 30 ปีก่อนเขาก็ตัดสินใจเลิกยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกและฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน ห่าวหยุนเผิง มีความสามารถที่น่าทึ่งซึ่งเห็นได้จากความสำเร็จของเขาในการก้าวข้ามจนถึงอาณาจักรพลังปราณจักรพรรดิภายในเวลาเพียง 15 ปีโดยที่อายุของเขายังไม่ถึง 40 ปีเลยด้วยซ้ำพ่อของเขาหรือห่าวหยุน ลี่ให้ยาสมุนไพรและสมบัติล้ำค่าแก่เขาจนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จและอีก 20 ปีข้างหน้าเขาจะกลายเป็นผู้ฝึกตนที่ยอดเยี่ยมเหนือทั้ง5มหาทวีปซึ่งมีพลัง 5,000 ดารา แต่ก็เหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตเขา เขาจึงตัดสินใจว่าจะเดินทางไปอีก4มหาทวีปในระหว่างการฝึกฝนบางทีเขาอาจจะพัฒนาฝีมือเรื่อยๆและอีก10ปีหลังจากนั้น เขาอาจจะได้พบกับหญิงสามที่เขาหลงรักอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาจะออกตามหาลูกสาวของตน เขายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่กำลังคิดอยู่ในใจ เขาพยายามอดกลั้นและไม่คิดถึงเรื่องนั้น แต่เขาไม่สามารถสงบใจเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ในวันที่เขาได้อยู่กับเธอนั้นมีแต่ความสุขและความรู้สึกที่งดงาม จนในที่สุดลูกสาวของเขาก็ลืมตาดูโลกทันใดนั้นเองหญิงสาวรูปร่างงดงามก็เดินเข้ามาที่สนามหญ้า เธอมีรูปร่างผอมเพรียวเธอเดินเข้ามาหาห่าวหยุนเผิงซึ่งกำลังตกอยู่ในภวังค์ความคิดพี่เผิงเหลียงจิ้งข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรือว่าเลิกหวังในตัวข้าเถอะนี้ก็ผ่านไป30ปีทำไมเจ้ายังไม่ยอมแพ้ล่ะ ห่าวหยุนเผิงใส่หน้าให้หญิงสาวท่าทางของเขาดูไร้ความสุขข้ารู้ว่าท่านรักนางข้าไม่คิดจะแทนที่นางที่อยู่ในใจท่านแต่นางไม่ได้อยู่กับท่านอีกแล้วดังนั้นให้ข้าดูแลท่านเถอะข้าไม่ต้องการสิ่งใด เว้นแต่ได้อยู่เคียงข้างท่านและเมื่อท่านเจอคนที่ท่านชอบข้าก็จะไป เหลียงจิ้งพูดอย่างใจเย็นพลางมองห่าวหยุนเผิง เหลียงจิ้งใจของข้าเป็นของนางดังนั้นเจ้าอย่าเสียเวลาอีกเลย แล้วตอนนี้ข้าก็เป็นผู้ทรงศีลแอสเซติกมองข้าอยากให้เจ้ามีความสุขโดยแท้จริง ได้โปรดมองหาคนที่เจ้าชอบเถอะแล้วทุกคนจะมีความสุขพี่เผิงหัวใจของท่านมีเพียงหงหลัวท่านจึงไม่ยอมรับใครอื่นเข้าไปในใจ แต่ใจของข้ากลายเป็นของท่านไปแล้ว ข้าอยากให้ท่านเข้าใจเรื่องนี้ เสียงของเหลียงจิ้งค่อยๆเบาลงแต่ห่าวหยุนเผิงยังได้ยินอย่างชัดเจนเหลียงจิ้งรอห่าวหยุนเผิงมาเป็นเวลา30ปี เขายิ้มให้เธออย่างขื่นขมเธอเข้าใจดีว่าเขารู้สึกเช่นไร ห่าวหยุนเผิงเงยหน้าและมองหญิงสาวตรงหน้าที่บัดนี้เติบโตเป็นหญิงงาม ตลอดเวลา30ปีที่ผ่านเธอไม่เคยบ่นหรือแสดงท่าทีไม่พอใจใส่เขาเลย เธอยังคงรอ ห่าวหยุนเผิงไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไรทั้งสองเป็นคนประเภทที่ไม่สามารถทนต่อสิ่งที่ไร้ซึ่งเหตุผลไม่เช่นนั้นพวกเขาคงไม่กลายเป็นเช่นนี้อย่างทุกวันนี้ทั้งสองยอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่พวกเขารัก โดยไม่คิดเสียใจต่างกันก็คือห่าวหยุนเผิงยอมทุกอย่างเพื่อโมหงหลัวและเหลียงจิ้งยอมทำทุกอย่างเพื่อห่าวหยุนเผิงผ่านไป2 วันภายในพริบตาเดียวชิงสุยยังพักอยู่คฤหาสน์ตั้งแต่เขากลับหมิง เซียนมาเยี่ยมเยียนชิงสุยบาดแผลของเขาหายดีแล้วแต่ชิงสุยยังไม่ต้องการให้เขามาที่นี้ชิงสุยจึงอธิบายสถานการณ์ในตอนนี้ให้เขาฟังชิงสุยคือคนที่รักษาหมิงเซียน และตระกูลของเขาก็ติดหนี้อันยิ่งใหญ่ต่อชิงสุยเพราะเรื่องนี้ซึ่งนี้คือสิ่งที่ชิงสุยต้องการและเขาก็ทำมันได้สำเร็จซึ่งเขาจำเป็นจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองในวันที่3ชิงสุยแนะนำสมาชิกตระกูลเกี่ยวกับการฝึกที่สนามหญ้าพลางเล่นกับชิงอี้และชิงหลงในระหว่างนั้นชิงหลงยังเดินไม่ได้ชิงสุยจึงอุ้มชิงหลงไว้ในอ้อมแขนเห่าหยุนลิ่วลี่ได้เริ่มการฝึกฝน พร้อมกับกำไลเทวะศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยเธอฝึกฝนและในยามที่เธอไม่ได้ฝึกฝนลิ่วลี่ก็จะให้คนอื่นยืมกำไลสมาชิกคนอื่นจึงฝึกฝนตลอดทั้งคืนโดยเฉพาะชิงเป่ยสัตว์อสูรแผดเสียงมาจากระยะไกล ชิงสุยเงยแน่มองท้องฟ้าและมองเห็นเป็นจุดสีดำหลากหลายจุดกำลังมุ่งหน้ามาทางคฤหาสน์ด้วยสายตาที่ยอดเยี่ยมของชิงสุยชิงสุยมองเห็นมังกรเงาทมิฬตั้งแต่ไกลแม้เขามองมังกรเงาทมิฬไม่ชัดเจน แต่ชิงสุยรับรู้ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นมีพลังแข็งแกร่งชิงสุยหันไปหาจรูชิงและส่งชิงหลงไปให้เธอชิงเอ๋ออุ้มลูกไว้ดูแลลูกๆแทนข้าด้วยชิงสุยระวังตัวด้วยจรูชิงกล่าวด้วยน้ำเสียงกังวลอย่าห่วง ทุกอย่างจะไม่เป็นไรชิงสุยยิ้มแล้วคุกเข่าลงไปคุยกับชิงอี้ลูกพ่ออยู่ที่นี้เล่นกับท่านน้าไปก่อนเป็นเด็กดีและเชื่อฟังนางละจะรู้ชิงก้มลงไปอุ้มชิงอี้ขึ้นมาในขณะที่คนอื่นๆในคฤหาสน์ รวมถึงคนที่อยู่ระหว่างการฝึกก็รีบสังเกตสถานการณ์ชิงสุยสั่งห้ามทุกคนไม่ให้ทิ้งคฤหาสน์ไปไหนและกำชับให้ทุกคนอยู่ในรูปแบบตราบเท่าที่พวกเขายังอยู่ด้านในรูปแบบพวกเขาจะปลอดภัยชิงสุยเดินออกมาพร้อมเรียกมังกรไอยราเกล็ดทองคำก่อนจะทะยานขึ้นฟ้าไปพร้อมกันในตอนที่เขายืนอยู่กลางเวหาชิงสุยมองเห็นกลุ่มที่กำลังมุ่งตรงมาอย่างชัดเจน แต่ชิงสุยรู้สึกแปลกใจเมื่อได้เห็นหน้าผู้ที่กำลังมาเยือน ชาย10คนกำลังนั่งอยู่บนมังกรเงาทมิฬซึ่งมุ่งหน้ามาทางนี้ มังกรเงาทมิฬทั้ง10ตัวกางปีกที่ยาว80เมตรหรือมากกว่านั้นจนปีกของมันบดบังแสงอาทิตย์ หัวของมันเป็นมังกรที่ดุร้ายและยังทำให้รู้สึกถึงพลังที่น่ากลัวแต่น้อยกว่ามังกรอายราเกล็ดทองคำอย่างไรก็ตามมังกรเงาทมิฬก็ยังถือว่าเป็นสัตว์อสูรดุร้าย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ